สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้มีรถตู้สวยนะคะ เครื่องดีมากค่ะ เครื่อง สองจุดเจ็ด ค่ะ เอ็น จี วี บวกน้ำมันค่ะ ประหยัดมาก เครื่องดีค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ รถสวยค่ะ สีสวยพร้อมใช้งานเลยค่ะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ มีให้เลือกแปดคันค่ะ ใครต้องการรถใช้งาน หรือถ้าเกิดว่าจะทำเกี่ยวกับสถานธรรมมูลนิธิรถพิเศษค่ะ ช่วยค่ะโควิดค่ะ ชช่วงนี้โควิด ใครต้องการรถตู้ ส่งคนป่วยหรืออะไรอย่างนี้ติดต่อเรามาเลยนะคะ เราช่วยค่ะ จะขายขายเท่าทุนเลยค่ะ รถปี สองพันสิบ ค่ะ สวยเดิมบางค่ะ ราคาถูก รถอยู่บุรีรัมย์นะคะ ยางใหม่สี่เส้นค่ะ ช่วงล่างดีภายในสวยค่ะ มาชมได้เลยค่ะ มีให้เลือกเยอะมาก มีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนค่ะ สีสวยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องห่วงค่ะ ระบบแอร์พร้อมใช้งาน ขอบคุณนะคะสำหรับการชมในวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ